ครับ สวัสดีครับ ผมหนึ่งจากร้าน Two N Rider นะครับ วันนี้เราก็มาอยู่ที่นัด บิ๊กวิงอุดรธานีนะครับ ก็พอดีผมมาเบิกอะไหล่ก็มาเจอเจ้า ห้าร้อย เอ็กซ์ ตัว สองพันสิบเก้า ครับ ตัวใหม่ ก็หลายคนคงรู้แล้วครับ เห็นกันมาบ้างแล้วครับ วันนี้ก็ผมก็เพิ่งมาเห็นตัวจริงครั้งแรกนะครับ บางคนดูรีวิวมาหลายๆรีวิวแล้ว เดี๋ยวผมจะมาให้ดูว่ามันต่างจาก ของปีเก่ายังไงครับ อ่า ปี สิบเก้า กับ สิบแปด แล้วกันนะครับ ถ้าเทียบนะครับ อันดับแรกเลยที่คือเห็นนะคือ อ่า ตัวชุดสีแฟริ่งนะครับ จะเป็นแบบใหม่นะครับ ย้อนแสงหน่อยนะครับ แบบใหม่ นะครับ ที่เห็น จะมีช่องดักลมนะครับ คุณเห็นหรือเปล่านะครับ ตัวช่องดักลม สองรูนะครับ ซึ่งตัว ปีเก่าจะไม่มีนะครับ อ่า นะครับ ไฟเลี้ยวแบบใหม่ แอล อี ดี นะครับ ชิวหน้าแบบใหม่ นะครับ ไม่รู้ว่าชิวหน้าเดิมกับของใหม่ ตำแหน่งรูเท่ากันหรือเปล่า น่าจะนะครับ เพราะเหมือนจะขาเดิม นะครับ มีบาร์ให้ไม่ต้องซื้อบาร์มาครับ แต่ว่าเหล็กค่อนข้างเล็กมากนะครับ เหล็กเล็กมากครับ อืม ที่หลักๆเลยคือหน้าจอ รู้สึกรุ่นนี้มีไฟบอกเกียร์ด้วยนะครับ นะครับ อ่า นี่เหมือนเป็นช่อง power outlet แต่แต่เหมือนจะไม่มีมาให้นะครับ เนี่ย คงต้องซื้อเสริมนะครับ power outlet นะครับ นี่ ที่เห็นหลักๆเลยคือนี่ครับ ตัวนี้ครับ ยาวขึ้นกว่าเดิมนะครับ แฮนด์นะครับ ไม่ใช่เหมือนเดิมนะครับ ฝาตุ๊กตาไม่เหมือนเดิม แฮนด์นี่ตรงนี้ยี่สิบสอง ตรงนี้ยี่สิบสี่มิลนะครับ ตัว ต่างจากตัวเดิมที่จะเป็นยี่สิบสองมิล นะครับ กระจก กระจกเหมือนเป็นของกระจก อ่า ซี บี หกห้าศูนย์ นะครับ เรื่องออปชั่นประกับมือเหมือนเดิมนะครับ ชุดแผงคอที่เปลี่ยนไปนะครับ มาถึงข้างหน้าไฟ ไฟทรงเดิมนะครับ แต่โครงหน้ากากเปลี่ยนไปนะครับ ปากจะสั้น ระยะยุบโชคครับ ยาวกว่าเดิมครับ แผงหม้อน้ำ เหมือนน่าจะเหมือนของเดิมครับ บางโคนไม่เหมือนครับ ตัวโชค ครับ ไม่ใช่ upside down นะครับ แต่ก้านจานครับเปลี่ยนไป ตัวดิสยังเหมือนเดิมครับ ขนาดยาง ดันล็อกขนาดเท่าไหร่เอ่ย ขนาดขนาดเดี๋ยวหาขนาดไม่เจอครับ ขนาด สิบทับแปดสิบ สิบเก้าครับ ขอบสิบเก้า ครับ หกล่างไม่มีเหมือนเดิมครับ แต่ ต่างจากเดิมมีตะข่ายหุ้มมาให้ครับ มีตะข่ายหุ้มท่อมาให้ ฝาบนเป็นสีดำ ชุดเติมหม้อน้ำฝาแข้งเครื่องเปลี่ยนไปครับ ลายไม่เหมือนเดิม ตรงนี้ยังเหมือนเดิมครับพักเท้า ชุดกาบข้างแฟริ่งเปลี่ยนไปครับ ตัวนี้นะครับ ถังเหมือนเดิมครับ ถังทรงถังยังเหมือนเดิม เบาะ เบาะก็น่าจะเหมือนเดิมช่วงท้ายเหมือนเดิมนะครับ พักเท้า บังโคลนหลังยาว อ่า โทษที บังโซ่แบบใหม่ ไม่เหมือนของเดิมครับ สเตอร์ สเตอร์สวยดีครับ ให้ของ อาร์ เค มาเลยเหรอครับนี่ โอ้ นี่ arm ครับ swing arm ไม่เหมือนเดิมครับ ตอนแรกดูเผินๆผมในอินเทอร์เน็ตไม่เห็นครับ นี่ ตั้งโซ่ง่ายกว่าเดิมครับ ไฟเลี้ยว แอล อี ดี ไฟเลี้ยว ไฟเบรกครับ ยางหลัง ก้านแม็กไม่เดิม จานยังเหมือนเดิม นะครับ ท่อไม่เหมือนเดิมเมื่อออกสองรู ขนาดยางนี่ต้องดูฝั่งนี้ ขนาดยางขนาดยาง น่าจะเป็นร้อยหกสิบนะครับ มันอยู่ข้างในไม่ไม่กล้าเลื่อนรถ กระปุกน้ำมันเบรกไม่เหมือนเดิมครับ เหมือนจะ service ง่ายกว่าเดิม มันเบรก ครับ นี่ฝาเครื่องลายไม่เหมือนเดิมนะครับ สวยงามครับ มีอะไรอีกอะ ลายสติ๊กเกอร์ ฝาถัง โอเคครับ โดยรวมสวยงามครับ ห้าร้อย เอ็กซ์ สองพันสิบเก้า ขอบคุณครับ